เอ็ม จี เตรียมเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ All New เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus วันนี้เราจะมาดูรถคันนี้ด้วยกันจากมุมมองด้านการออกแบบครับ เริ่มจากดีไซน์กระจังหน้าใหม่ ล้อมรอบด้วยช่องระบายอากาศแนวตั้งทั้งสองข้าง มาพร้อมไฟหน้าทรงกลมดีไซน์ดุดันและทันสมัย เส้นสายของตัวถังและรูปทรงที่โค้งมน ช่วยเสริมบุคลิกที่แข็งแกร่งและคล่องตัวสูง ไฟท้ายที่โดดเด่นด้วยดีไซน์แถบยาวชิ้นเดียว สำหรับผมดูเหมือนปีกผีเสื้อหรือปีกแมลงปอ รู้เลยว่า All New เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus ออกแบบมาให้ง่ายต่อการขับขี่ ด้านการออกแบบภายในของ All New เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus ถูกยกระดับด้วยการออกแบบที่พิถีพิถันในทุกรายละเอียด ดีไซน์ของแผงคอนโซล ถูกแบ่งออกเป็น layer เพื่อออกแบบให้แต่ละ layer ดูโปร่งสะอาดตา วัสดุที่ใช้สำหรับเบาะนั่ง ลวดลาย และรายละเอียดต่างๆ ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันที่สุด ส่วนด้านเทคโนโลยี จอแสดงผลขนาดใหญ่ใช้สำหรับระบบนำทางด้านหน้าคนขับ มีความชัดเจน เห็นได้ชัดว่าดีไซเนอร์ของเราต้องการสะท้อนให้เห็นถึงห้องโดยสารที่ทันสมัย และมีความประณีต คุณภาพ ความคิดสร้างสรรค์ และการคำนึงถึงผู้ใช้งานเป็นหลัก สามารถสัมผัสได้ในทุกส่วนของรถคันนี้ เรามั่นใจว่า All New เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus จะมอบประสิทธิภาพ และสมรรถนะการขับขี่ได้อย่างลงตัว ให้กับทุกคนที่กำลังมองหารถยนต์ที่ทันสมัย และเหมาะสมกับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน เพราะ All New เอ็ม จี ทรี Hybrid Plus มีความกระทัดรัดและคล่องตัวเป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน รถคันนี้สามารถตอบทุกโจทย์ พร้อมมอบความสะดวกสบาย ประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกและความสุขแก่ผู้ใช้งานทุกคน